ติดตามรายการกันต่อนะครับ DR Zooom in วันนี้เราจะคุยกันในตัวหุ้นที่อยู่ในตลาดจีนนะครับ อย่าง Xiaomi ครับช่วงที่ผ่านมานี่ก็ปรับตัวขึ้นมาได้คึกคักทีเดียวนะครับ สินค้าเขาค่อนข้างหลากหลายเลย และช่วงนี้เทรนด์เรื่องของ อี วี รถ Xiaomi ดูจะได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมากเลย หุ้นเขายังน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวคุยกันกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบล.กรุงศรีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
ครับอ่ะ Xiaomi ปัจจุบันนี้เมื่อก่อนนี้เราเคยใช้พวกสินค้าในครัวเรือนในบ้านแบบถูกๆนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
Xiaomi เขาทำอะไรบ้าง เห็นว่ามีสินค้าเยอะแยะหลากหลายมากมายเลย เล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
ครับคือโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นมือถือนะมือถือ Xiaomi
ครับ
นะครับแล้วก็อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็มีการเปิดตัวค่อนข้างจะเยอะในจีนนะในจีน
อืม ครับ
แล้วก็พวกสินค้าพวก Internet of Things นะของที่ใช้ในบ้านเนี่ย
อืม
ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็สัดส่วนสินค้าอื่นเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โครงสร้างหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นมือถือนะแต่เริ่มกระจายไปพวกรถ อี วี แล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านมากขึ้นครับ
อืม ครับ เทรนด์หลังจากนี้เนี่ยแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะเน้นส่วนไหนและส่วนไหนมันจะเป็น driver การเติบโตหลักของบริษัทต่อไปครับ
คือโครงสร้างหลักเนี่ยผมว่าประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยจริงๆตัวมือถือเนี่ยยังเป็นในฝั่งของสัดส่วนรายได้หลักนะแต่ผมว่าจะเพิ่มนะดูจากแนวโน้มบริษัทเนี่ยจะเพิ่มในฝั่งของตัวรถยนต์มากขึ้น
ฮะ อืม
นะครับแล้วก็ของใช้เนี่ยนะครับจริงๆผมว่าทุกคนเนี่ยเวลาไปเดินห้างหรือของใช้ในบ้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่ามีโอกาสได้ใช้บริการนะสินค้าซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการเขาเรียกว่า ecosystem ที่มันสร้างขึ้นมานะผมว่าจุดแข็งของตัว
อืม
Xiaomi เนี่ยคือพยายามที่จะ connect ทุกอย่างนะ connect ทุกอย่างทั้งตั้งแต่มือถืออย่าง
ครับ
Apple อ่าไม่ใช่ Apple Watch มือมือถือที่แบบจับตัวอัตราการเต้นหัวใจของใช้ในบ้านลิงก์เข้ามาลิงก์ทุกอย่างนะครับให้เป็น Ecosystem ผมว่าคงไปในขาของสอง
อืม ครับ
สองส่วนหลักที่เมื่อกี้ผมได้เรียงไปนอกจากมือถือนะครับ
อืมอืมที่ผ่านมาเราบางคนนะครับอาจจะรู้สึกว่า Xiaomi ขายแต่แบบของที่แบบไม่ค่อยแพง margin เขาจะดีหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับ
จริงๆผมคิดว่าภาพของตัวรายได้เนี่ยนะครับถ้าไปดูเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเห็นด้วยนะเพราะว่าภาพของตัว Product บางบางส่วนเนี่ยนะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าราคานะครับเทียบกับคู่แข่งเนี่ยถือว่าแข่งขันได้ดีเลยแหละนะราคาต่ำทำให้
อืม ครับ
Margin เนี่ยไม่ได้สูงนะแต่ทีนี้เนี่ยการที่จะไปในระดับ global หรือว่าไปในตลาดอื่นๆเนี่ยผมว่าเขาพยายามที่จะไปหา Product ที่เรียกได้ว่าขยาย Margin มากขึ้นอย่างในฝั่งของตัวรถ
ครับ
อี วี
อืม
นะครับหรือแม้แต่ในขาของตัวของใช้ในบ้านบางส่วนที่แบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นเจ้าตลาดนะผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นเทรนด์หลักที่อาจจะทำให้ลักษณะคือบริษัทคงไปโฟกัสตัวที่มันมี
อืม
margin มากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสินค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยราคาแข่งขันก็คือ
ครับ
margin อาจจะไม่ได้สูงมากครับ
อืม ตัวรถยนต์ อี วี นี่คาดหวังได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าบางคนก็บอกว่านี่เป็นสมสมรภูมิที่แข่งขันกันดุเดือดอย่างมากเลยนะฮะ
จริงๆผมคิดว่าถ้าดูจากภาพของการเปิดตัวแผน Business เนี่ยนะครับ คือต้องยอมรับว่าก็เป็นเรียกได้ว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะรถ อี วี เนี่ย เพราะว่ามีการเปิดตัวรุ่นที่สองแล้ว
ครับ
นะครับ ก็คือรุ่น วาย ยู เซเว่น นะซึ่งตรงเนี้ยเรียกได้ว่ามีออเดอร์ในการสั่งมากถึงประมาณ
อืม
สองแสน คันนะ ภายใน สาม นาทีเองนะครับพี่บอย
อืมใช่
นะ ซึ่งถือว่าเนี่ยเป็นความสำเร็จต่อเนื่องของรถยนต์หลายรุ่น
ครับ
ผมว่าโมเดลใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะเรียกได้ว่าเห็นแนวโน้มการเติบโตด้วยดีไซน์แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันภายในเนี่ยผมว่าก็เรียกได้ว่าแข่งขันได้ดูจากการจองที่มันค่อนข้างจะเร็วแล้วก็เรียกว่านิยมอะครับ
ครับ เขามีการมองเรื่องของการเติบโตในอนาคตของ Xiaomi ต่อไปยังไงบ้างอะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับ Xiaomi เขามีการวางยุทธศาสตร์นะคือตัว Connect เนี่ยตั้งแต่ตัวคนนะรถแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาขายก็คือที่อยู่ในบ้าน
ครับ
เขาเรียกว่าเขาใช้เรียกว่า Hyper โอ เอส นะซึ่งเป็นแกนกลางในการเชื่อม Product ทั้งหมดของบริษัท
อืม
นะผมคิดว่ารายได้หลังจากเนี้ยเขาพยายามที่จะต่อยอดนะนะก็คือเปิดโอกาสทั้งในฝั่งของบริการเสริมที่จะเป็นรายได้เพิ่มเติมอย่างเช่น
ครับ
การสมัครสมาชิกนะครับอ่าอย่างตัวแอปพลิเคชันต่างๆการโฆษณาใน Ecosystem ที่เขา
อืม
อ่าสร้างไว้เนี่ยนะครับ Product ที่คนไปใช้เนี่ยผมว่าอันนี้มันจะเป็นเรียกได้ว่า
ฮะ
recurring income ในระยะถัดไปซึ่งจะ top up ในฝั่งของรายได้ในระยะถัดไปครับ
ครับ ครับ บริษัทจีนเนี่ยหลายคนยังคงตั้งข้อสังเกตนะครับว่าส่วนใหญ่เขาก็ยังทำธุรกิจอยู่ในประเทศรายได้หลักก็ยังมาจากในประเทศนะครับ Xiaomi เป็นแบบนั้นด้วยไหมครับ
คือก็ต้องยอมรับนะครับว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเนี่ยยังมาจากจีน
อืม
นะครับแล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างประเทศ
อืม
นะแต่ทีนี้เนี่ยจุดที่ผมมองว่า Xiaomi น่าสนใจในสัปดาห์นี้เนี่ยเหตุผลเพราะว่าในฝั่งของจีนเนี่ยปีนี้มีความเสี่ยงเรื่อง trade war นะและดูจากท่าทีของรัฐบาลที่เขาพยายามจะเรียกได้ว่าเปลี่ยน
ครับ อืม
โครงสร้างเศรษฐกิจนะจากเดิมเป็นประเทศผู้ผลิตเขาพยายามที่จะเน้นให้เศรษฐกิจเนี่ยโตด้วยการบริโภคภายใน
ฮะ
ซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยมาตรการกระตุ้นต่างๆที่จะออกมาโดยเฉพาะปูลิตบูโรนะผมว่าสองสัปดาห์นี้
ครับ
คงต้องตามนะเพราะว่าดูจากท่าทีของทางการพยายามที่จะเพิ่มสัดส่วนการบริโภคเร่งขึ้นซึ่งตรงนี้มันจะบวกกับ
อ๋อ
Xiaomi โดยตรงเพราะว่าแน่นอน
ฮะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก Xiaomi
ครับ
ถ้าจีนมีการบูสต์เศรษฐกิจเนี่ย product ในจีนก็น่าจะมียอดขายที่ดีขึ้นนะครับ
อืม แต่ก็แน่นอนในอีกทางหนึ่งเนี่ย Xiaomi เป็นหุ้นที่คนชอบอะบางคนมั่นใจอยู่แล้วว่าธุรกิจเขาดีสินค้าเขาดีนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในตลาดเดียวกันเนี่ย Xiaomi เทรดแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเลยนะครับ เรามองว่ามันน่ากังวลไหม
จริงๆ ถ้าดูจากในรูปที่ผมโชว์เนี่ย อันนี้อย่างที่พี่บอยบอกนะ Xiaomi เนี่ยเทรด พี อี ปีนี้ สามสิบสองจุดสี่ เท่า
ครับ
เทียบกับคู่แข่งอย่าง Samsung สิบสี่ เท่า Apple ยี่สิบเก้า
อืม
เท่านะ
ครับ
แล้วก็ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสาม เท่า แต่ถามว่าเรากังวลหรือเปล่า ผมว่าไม่นะ เพราะว่ามันเป็นหุ้น growth อะครับพี่บอย
อืม
ลองดู อี พี เอส growth นะ ตลาดทำปีนี้คาดการกำไรของ Xiaomi เนี่ย
ครับ
จะโตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ว้าว
คือแลกมาด้วย พี อี ที่แพงแต่ growth เนี่ยเด่นกว่าชาวบ้านนะฮะ ก็คือ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะกว่าค่าเฉลี่ยที่เขาโตกันประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก
ฮะ
ผมว่าจริงๆอยู่ในระดับยอมรับได้ ถ้าเกิดคิดกลับมาเป็น พี อี จี เนี่ยผมว่าถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะ ผมว่าดูดีเลย
อืมอืมอืมผมว่ามันมันมันต้องไปเทียบกับใครกันแน่เพราะว่าเขามีธุรกิจหลากหลายอ่ะมีทั้งมือถือมีทั้งเครื่องใช้ในบ้านแล้วก็มีทั้งรถยนต์เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปเทียบแบบ peer ไหนคือมันมันต้องต้องอยู่ตรงไหนกันแน่ <chuckles>
อย่างที่บอกไปนะครับ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากมือถือ จริงๆตอนนี้คู่แข่งเขาจริงๆก็ยังเป็น
อืม
Samsung นะ ถ้าเทียบเทียบกันเพราะ Samsung ตอนนี้ก็
อืม ครับ
Product เนี่ยผมว่ามีความคล้ายกัน แต่อย่างที่บอกไปว่าสัดส่วนรายได้ของ
ครับ
Xiaomi เนี่ยรถยนต์เนี่ยมันยังไม่เยอะนะ
ฮะ
ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าถ้าเทียบกันก็จะเป็น
ครับ
Samsung หรือ Apple
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่แข่งที่อยู่ในตลาดเดียวกันนะฮะ
ครับณตรงนี้เลยน่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนเป็นหลักครับ
จริงๆที่เรามาเชียร์เนี่ยเรามองเป็นลักษณะคือ trading นะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับ ตัวราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยเขาประเมินตัวหุ้นแม่เขาเนี่ย Xiaomi เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เหรียญฮ่องกงนะ
อะฮะ
นะ ซึ่งถ้าเกิดคิดกลับมาเป็นตัว DR Xiaomi แปดสิบ เนี่ย จะอยู่แถว ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม บาท
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี upside ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แต่จุดสำคัญก็คือตัวภาพทางเทคนิคอะครับ หุ้นมันเป็น sideway sideway up นะครับ ขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้
ครับ
ผมว่าแอบลุ้นทำ new high นะ เลยแนะนำสำหรับคนที่เก็งกำไรก็คือเล่นสั้นนะครับ
อืม อืม
Trading buy ตัว Xiaomi แปดสิบ
ครับถ้าอยากซื้อถือยาวล่ะครับณตรงนี้มีคำแนะนำไหมครับ
จริงๆหาจังหวะราคาย่อนะ ราคาย่อแต่ถามว่ามุมมองเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นลักษณะคือระยะกลางละกันนะ เพราะว่าให้เป้าเนี่ยก็คือตรง target price ที่ตลาดให้นี่แหละนะครับ อย่างหุ้นแม่ หกสิบเจ็ด นะครับ
อืม
เทรนกลางยาวเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวนี้มันไม่ใช่ต้นรอบนะครับ
ครับ
คืออันนี้มันเป็นลักษณะคืออาจจะเป็นช่วงกลางๆจนถึงช่วงประมาณกลางไปจนถึงอ่ะสมมติ สิบ คะแนนเนี่ยตอนนี้มาประมาณ หกแล้วนะ หกถึงเจ็ด
อืม
ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นลักษณะคือถือแล้วก็ดู
โอเค
target price ที่ให้ไว้ครับ
อืมครับมีความเสี่ยงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเขาไหมครับ
หนึ่งการแข่งขันนะ อย่างที่พี่บอยบอกผมว่าคู่แข่งก็คือในตลาดเนี่ยมีเยอะนะครับ มือถือเนี่ยก็มีทั้งหัวเว่ยในจีนนะ แล้วก็คู่แข่งอื่นๆอย่าง Samsung ที่เข้ามาตีตลาด อันนี้คือการแข่งขัน สอง คือความผันผวนของภาพใหญ่ของเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความเสี่ยงเรื่อง supply chain นะเพราะว่ามีการพึ่งพิง
อืม
supply จากออเดอร์
ครับ
ออเดอร์จากในฝั่งของตัวคู่ค้าบางรายนะผมว่านี่ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงรวมถึงตัว
อืม
regulator risk ด้วยครับความเสี่ยงด้านกฎระเบียบครับ
ครับ ครับงั้นผมขออนุญาตถามภาพกว้างขึ้นมาเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนขึ้นมาสักหน่อยนะครับเห็นทางกรุงศรีเองมีการเลือก DR ที่เป็น Top Pick ของแต่ละสัปดาห์ในปกติเราใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกครับเผื่อนักลงทุนจะได้เอาไปลองใช้ได้บ้าง
หนึ่งเลยนะครับ ต้องเป็นกลุ่ม ดี อาร์ หุ้นเนี่ยที่มีประเด็นบวกในสัปดาห์นั้น หรืออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ
อืม
factor ลบเนี่ยต้องสะท้อนไปในราคาแล้ว อันนี้คือเกณฑ์อันที่หนึ่งนะ
ครับ
คือต้องมีปัจจัยบวกนะ
ครับ
อย่าง Xiaomi เนี่ย คือเรามองว่าปีนี้อ่าโทษทีครับสัปดาห์นี้เรื่องจีนเนี่ยนะครับ หุ้นจีนก็คือเล่นเรื่อง จี ดี พี ออกมาดี แล้วก็โปลิตบูโร อันนี้คือเกณฑ์ข้อแรกคือมีปัจจัยบวก
อืม ครับ
อันที่สองคือต้องเลือกหุ้นเนี่ยที่เรียกได้ว่าโมเมนตัมเทรนยังเป็นขาขึ้น
อืม
อันที่สามคือตัว valuation นะครับ ต้องไม่แพงหรือถ้าจะแพงเหมือน
ครับ
Xiaomi เนี่ย อี พี เอส growth หรือการเติบโตกำไรต้องเด่นกว่าเพื่อนนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นสามเกณฑ์หลักครับ
อืม อ่ะ ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากติดตามทำได้ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะลูกค้าของทางกรุงศรีฮะ
ครับ ก็คือเข้ามาเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีนะ คือเปิดพอร์ตกับเรานะครับ แล้วก็ขอบทวิเคราะห์จากเจ้าหน้าที่การตลาดของท่านนะครับ หรือจะติดตามผ่านตัวทั้ง Telegram หรือว่า Facebook นะ เราก็จะมีการมาให้ข้อมูลหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับหุ้นต่างประเทศ หุ้นในประเทศ แล้วก็ตัว ดี อาร์ ครับ
โอเค ได้ครับ สัปดาห์นี้ ดี อาร์ Playbook ของทางกรุงศรีเป็นตัว Xiaomi นะครับ ลองไปเลือกดู ดี อาร์ ที่มีอยู่ในบ้านเราก็เป็นตัว Xiaomi แปดสิบ นะครับ ลองเอาไป ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ
<chuckles>
ขอบคุณคุณฐกฤตนะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับอ่ะอันนี้ก็คือมุมมองนะครับ เกี่ยวกับ ดี อาร์ Xiaomi ประจำวันนี้นะครับ ที่มีการมาอัปเดตกันของทางกรุงศรีนะครับ